วงน้องใหม่จากเครือ Hype Label
มันจะมี
เหมือนแบบ
เป็นมีความ
ความล้นอะไรบางอย่างใช่มันจะล้นอะไรบางอย่าง
เออมีความ NPC อะไรแบบนั้นน่ะ
ฟังแล้วมันแบบสดใสอะไรเงี้ย
น้ำหนัก 20 กรัม
เออ feel นั้นเป็นปุยนุ่น
ประมาณนี้จะพิมพ์รูปยูนิคอร์น5ตัวอยากจะ
แล้วพิมพ์เราด้วยนะ
แล้วก็พิมพ์ด้วยเนี่ยแชร์ลงมาใน IG Story นี่ดูมาจาก TikTok Now don't care อย่างเงี้ยมันจะมีอย่างนี้
เค เย้
เย้ วงที่เราติดตามมาเป็นเวลานานเนี่ย ได้ทำการเดบิวต์แบบ Official แล้ว
ใช
เลิศ
เป็นวงน้องใหม่จากเครือ
่
Hype Label ที่อยู่ Under Believe ชื่อวงว่า ILLIT นั่นเองนะคะก็มา
ไอริส
ครับ
จากรายการ Survival Are You Next นะคะที่อยู่
ใช
Under Believe หลายๆคนเนี่ยได้ยิน
่
Believe อาจจะไม่คุ้นหรือว่าคุ้นบ้าง Believe ก็คือค่ายที่ดูแลน้องๆ ENHYPEN นั่นเองก็คือวงนี้ถือว่าเป็นวงน้องสาวของ
เอ็นไฮเพน
ENHYPEN เนาะ
ถูกต้อง
แล้วก็ยังอยู่ในเครือเดียวกับ Hype Label ซึ่งก็มี New Jeans Le Sserafim fromis_9 17 To Us BTS Tomorrow by Together และอีกมากม
และอื่นๆอีกมาก
อีก
ายซึ่ง
มาย
มากมาย
Boy Next Door ด้วย
ถูกต้อง
ก็คือเป็นเครือเดียวกันเนาะแต่ว่าถ้าแบบว่า under สายตรงก็คือ ENHYPEN เป็นวง
Ambassador
Girl Group เนาะมาจากรายการ
ใช่
Are You Next ได้ดู Are You Next ไหม
นี่ดูอายุเน็กผ่านๆแต่ว่าดูแค่ช่วงแรกๆที่รายการเพิ่ง on อะไรเงี้ยก็เลยจำหน้าน้องบางคนได้แต่ว่าแบบจำชื่อไม่ได้อะไรเงี้ยใช่ก็จะ
อ่า
feel นั้นไป
ก็ดูกับพี่แมนอยู่
โอ้ยพี่ป๊อปค่ะ
โอเคดูกับพี่ป๊อปอยู่ประมาณ 1-2 EP เนาะประมาณนั้นใช่ไหมที่เราดูกัน
โอเคค่ะ เนี่ยจริงๆในรายการอะชอบคนที่ยังไม่ได้อยู่ใน debut line up แต่ว่าพอมาเป็น debut line up เนี่ยชอบน้องมินจูหนึ่งคือรู้สึกว่ามินจูจะมาใน position เป็นแบบว่า main vocal เนาะ
อืม
แล้วก็น้องอะเป็นเด็ก ex trainee จาก YG น้องก็จะมีเสียงความแบบ
อืม
now don't care อย่างเงี้ยมันจะมีอย่างนี้
นาโซนาโซอ่า
เออน้องจะมีความแบบ
สวักสวักหน่อยเหรอ
YG ของชีเนี่ยชอบอะไรแบบนี้มากแล้วก็เป็นคนที่แบบ
อืม
favor กับ main vocal position อยู่แล้ว ก็เลยจะค่อนข้างชอบทุกคนที่เป็น main vocal เป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาชอบน้องมินจู
อ๋อ ส่วนเนี้ยชอบน้องอิโลฮาหน้าน้องแบบว่ามีความ
คุณ
unique มีความป๊อปออกมาจากห้าคนเนี้ย
อ่ะพี่ขิง
แล้วพี่ขิงได้ดูไหม Are You Next หรือว่าแบบว่ารู้อะไรมาก่อนไหมคะ
ไม่ ไม่ได้ดูแต่เขาเห็นพวกเธอคุยกันแต่ฉันไม่ได้ดูแต่ว่าฉันดูเหมือนกับ
อ่า
feel แบบ teaser โปรโมทไปก่อน
ที่เป็นแบบว่าไฮไลท์ที่แบบเป็นคลิป trailer ของชีใช่
เออที่มี
อ่า
ไหมคะ
ตุ๊กตาตุ๊กตุ่นออกมานั่นน่ะก็เลยแบบพอได้เห็นหน้าน้องว่างตอนแรกอาจจะแยกหน้าน้องไม่ค่อยได้มันจะมีแบบคล้ายๆกันอยู่บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าอ่ะเข้าใจได้แบบ
อ่า อ่าเข้าใจ
look แรกมันก็จะแบบ natural look ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมากอะเนาะเออเท่าที่เห็นก็คือส่วนใหญ่น้องหน้าตาน่ารักทุกคน
อ่า
อืม
เออ
อืม
วอยไม่เคยดูไม่เคยรู้จักไม่เคยได้ยินเลยอยากรู้ว่ารายการ Survival ต่อจาก ENHYPEN มาเป็นอันเนี้ยมันเว้นช่วงนานไหม
นานมากนะ
ค่อนข้างนาน
อ่า
เออก็
เอเนเพนเดบิวต์ประมาณ
สองสามปีเลยอ่ะ
เอเนเว่น2 ปี3
2020
ปีที่แล้วอะมึง
ก็คือไม่มีเลยแล้วมาเป็นผู้หญิงเลย
ใช่
ใช่
ใช่คือถ้าของ
เออน่าสนใจ
Believe โดยตรงอะเนาะก็จะเป็นอันนี้เลยจาก ENHYPEN แต่
ใช่
อืม
ว่าถ้าในเครือ HYBE ก็จะปล่อยมา
ถ้าเป็นในเครือ
อืม
เรื่อยๆอะไรอย่าง
อืม
อืม
งี้ทั้ง boy group ทั้ง girl group
เพราะเหมือน Believe ยังไม่มีวงผู้หญิงเลยเนาะ
ยังไม่มีเลยนี่เป็นวงที่
ยังไม่มี
2 เป็น five member group เนาะมีผู้หญิง 5 คน แล้วก็ประกวดมาแล้วก็อันดับหนึ่งอ่ะคือน้องวันฮี
อืม
น้องจะเป็น feel ว่าแบบว่า baby fat น่ารักน่ารักแก้มแก้มปิ่มปิ่มแล้วก็มีมินจูเป็นสาย vocal ที่บอกว่าเป็น XYG trainee แล้วก็มีน้องยูนาที่แบบว่าที่คนมองว่าน้องอ่ะมีความหน้าแบบ Gen 2อะไรเงี้ยแล้วก็มีน้องอีโรฮาเป็นมักเน่จากญี่ปุ่นเป็นสาย
อืม
main dance คล้ายๆกับพี่นิกกี้เลย
อืม
แล้วก็อีกคนนึงคือน้องโมกะ
โนกะ
คนนี้จะมีความแบบว่าญี่ปุ่น
หน้า
ตะโกน
หน้าญี่ปุ่นตะโกนเลย
ตัวคำว่า Japan ตะโกนออกมาเลย คือมันแบบมันญี่ปุ่นอ่ะ
ญี่ปุ่นมากญี่ปุ่นมาก
ซึ่งก็วงนี้ประกอบด้วยอา3คนที่เป็นเกาหลีแล้วก็มี2คนเป็นญี่ปุ่นจริงๆ
อืม
วงนี้เนี่ยเดิมทีตั้งใจว่าจะเดบิวต์ด้วยเป็น six member group แต่ว่ามีน้องคนหนึงเนี่ยได้แบบว่าเออ
ใช่
terminate สัญญาแล้วก็ออกไปจาก debut line up ก็เลยทำให้เหลือ5คน คือมากับอัลบั้ม Super Real Me เนาะมีทั้งหมด 4 เพลง มีเพลง My World Magnetic ก็เป็น title ที่เราจะ react วันนี้ แล้วก็มีเพลง Lucky Girl Syndrome แล้วก็มี Midnight Fiction นะคะเนี่ยดูมาในอินเทอร์เน็ตเนาะแล้วก็ในเมเล่เนี่ยหลายๆคนเนี่ยดูจาก
ใช่
first impression อะทุกคนมองว่า
ชอบเขาว่าดูในอินเทอร์เน็ตด้วย
ดูแก๊สเหรอ
ดูในโทรทัศน์
นี่ดูมาจาก TikTok หลายคนบอกว่าน้องเนี่ย remind ไปถึง NewJeans
มันเป็นสิ่งที่เข้าถึง
อืม
กับวงที่เป็นพี่น้องกันใน
ยากอ่ะ
อืม
ค่ายนะคะพอดูก็แอบมีความจริงๆ
ยาก
เพราะว่าไว้มีความ
ยาก
youthful มีความแบบเด็กหญิงสาววัย10ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีการปล่อยแบบเป็นเม็ดเล่ของเพลงนิดหน่อยอย่างเงี้ยคนก็เลยบอกว่าเอ้ยมันมีความ NewJeans มากๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไป
ไม่
research มาเขาบอกว่ามันคนละอย่างกัน NewJeans จะมีความแบบว่า R&B มีความแบบว่าแบบ Y2K pop ไปหน่อยแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นคนละแบบกัน
อืม
อันนี้จะให้ feel ว่าแบบอนิเมะฟังแล้วฟุ้งๆฟังแล้วคือแบบว่าจากน้ำหนัก100เหลือแค่20 กรัม
อืม
เอวเหลือ5เซนคือจะเล็กแบบนั้นเลย รู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กดูลอยๆ ฟุ้งๆ มีความแบบ anime style unicorn หรือว่าเขาเรียกว่า
เออ
plug GNB อันนี้อ่านไม่ออกนะคะ อันนี้คือ search มาใครที่ทราบข้อมูลก็ช่วยแจ้งแล้วก็มีความแบบ anime style มากๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีความต่างกันนิดนึง
อืม
ประมาณนี้ ดูเสร็จไปชั่งน้ำหนักเลยน้ำหนักลด
เริ่มเลยเริ่มเลย
นี่มินจู
ฉันว่าฉันชอบคนเดียวกับน้องแมวอ่ะจริงๆ คนนี้เป็นพี่ไหนใช่ไหม
อืมมินจูอ่ะยูนา
คนนี้แอบคล้ายคารินะบางมุมนะ
เพลงนี้น่าดารามากแบบเคยบอกกับพี่นายอยู่
คนนี้โมกะค่ะ คนญี่ปุ่น จบ
MV น่ารักมาก
เมื่อกี้อีโรฮาสวยมาก
เมื่อกี้แบบ
ใช่ใช่ใช่
พร้อมตบมาก
อืมกีบตาเหมือน
นี่เหมือนแมว
เออ
เฮ้ย
แอบโพสแรงอยู่เด้อ
มีความ
แอบดุ้งอยู่เด้อ
นึกถึง MV อะไรไหม ไม่
ไม่
<laughs>
ท่าสับนิ้วมาก
อืม
คนนี้ไม่เป็น vocal ด้วยปะ น้องคน
น้องวันทีเป็นสาย vocal เหมือนกัน
เคยเห็นตอนไอ MV น่ารักอ่ะ
อืม
ไม่เป็นไรอ่ะ
มันทับใจอ่ะ เป็นไงนี่ดูหอบหลงปะ
ก็
คือแบบ Summer Moon
เพลงต่อไปอ่ะ
อันนี้เป็นหินหรือว่าอะไรคะ
นี่ว่าน่าจะ
ไม่นี่ว่าน่าจะเป็นชอบทำ
อ๋อการ์ตูน
เว็บตูน
อ่
เว็บตูน
อ๋อ
า ของ ENHYPEN ก็เคยมีอะนะ
ดาร์กมูน
เหมือนของ
ดาร์กมูนปะนะ
T by T แล้วก็มีของ BTS ก็เป็นการ์ตูนในเว็บตูนเหมือนกัน
ENHYPEN ก็มี
อ๋อ
มี
ใช่
อะไรคะ
คือยังไงอ่ะ
เป็นหมายความว่าเป็นการ์ตูนสั้นให้อ่านเอาพวกน้องเนี่ยไปอยู่ในการ์ตูนเหล่านั้น
มันจะมีสองแบบคือเหมือนใน ENHYPEN อ่ะมีการ์ตูนอยู่แล้วแล้วก็เอา character ENHYPEN มาจับแล้วก็ของ &TEAM อ่ะน่าจะแต่งใหม่เป็นหมาป่า
แต่งให้เบสตอนใช่ไหมคะ
คือของ ENHYPEN เป็นแวมไพร์ใช่ไหมเขาเลยแต่งของ
อืม
&TEAM อ่ะเป็นหมาป่ามาคู่กัน
หมาป่า อืม
อ่าฮะ
ถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่ใช่ถูกต้อง
อ่า
ผิดถูกไง correct ได้แต่ว่าประมาณนี้เลยคิดว่าอันนี้ด้วยความอยู่ BELIFT ด้วยเราเป็นน้องของ ENHYPEN ก็อาจจะมี Summer Moon อยู่แล้วหรือว่าอาจจะ
ใช่
อืม
เขียนใหม่อันนี้ไม่รู้หรืออาจจะไม่ใช่เลยก็เป็นไปได้
อ่า
อืมอันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นโปรเจกต์อะไรต่อไปสำหรับ
อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
Summer Moon เนาะ
ขอฟังก่อนดีกว่าว่าในเรื่องของคนที่เพิ่ง react ครั้งแรกเนี่ยยังไง
ที่พี่ลูกมันบอกว่าฟังแล้ว
พี่ป๊อป เจป๊อป
เจป๊อปเจป๊อปเจป๊อปที่พี่ลูกเจป๊อปถูกไหม
เจป๊อป ถูก
โอเคที่พี่ลูกเจป๊อปพูดว่าก็มีชาวเน็ตบางส่วนที่บอกว่าฟังแล้ว remind ถึง NewJeans อะไรเงี้ยก็เข้าใจได้นะหมายถึงว่ามันมี element บางอย่างที่โอเคอาจจะแบบทับซ้อนกัน
ทับซ้อนอืม
อ่าฮะ
แต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นนี่ว่าด้วยความทำเพลงมาให้เหมาะสมกับวัยอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยวัยน้องดูเป็นวัยแบบสดใสอะไร
อืม
ดูแบบเด็กมาก
เงี้ย ดูเป็นเด็กแล้วก็มีความแบบการ์ตูนเกมเกมหน่อยอะไรเงี้ย element ดนตรีบางอย่างที่แบบจิ้วจิ้วจิ้วอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบอาจจะเป็นไปได้ที่แบบว่าคนอาจจะแบบ
อืม
remind ถึง NewJeans เพลงน่ารักมากฟังเพลิน
แล้วอย่างที่บอกเรื่องชองเพลงไปเนี่ยยังไงรู้สึกไหมว่าแบบอนิเมะคอ fairy ปลักอะไรเงี้ย
อืม
รู้สึกไหม
มีความแบบ fairy อันนี้เข้าใจเลยแบบว่ามันฟังแล้วก็นึกถึงอะไรในแนวนั้นอะ
อีกคนหนึ่งที่เพิ่งฟังครั้งแรกพี่วอยยังไง
ก็ได้ยินมาเหมือนกันว่าแบบหลายคนบอกว่าเหมือนแบบ NewJeans ใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยรู้สึกว่าตอนฟังท่อนฮุกอะนี่รู้สึกเหมือน LE SSERAFIM
อ๋
ไม่รู้ทำไมเหมือนเพลงไหนก็ไม่รู้รู้สึกแบบ feel ไว้แบบอย่างนั้นอะไรเงี้ยสิ่งที่ชอบในเพลงเลยคือชอบกิมมิค ที่แบบจึ๊ดจึ๊ดหยุดจึ๊ดจึ๊ดหยุดอะไรเงี้ย
อืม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 
ซึ่งแบบเอามาเล่นแล้วทำให้แบบมันแบบจำง่าย
อ่าฮะ
อืม
แล้วมันถึง mass ได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยรวมถึง vibe ของเพลงโดยรวมทั้งหมดอะไรเงี้ยอันนี้พูดถึง NewJeans ขอ mention นิดนึงว่าเขาทำเพลงแล้วออกมาเป็น vibe NewJeans ที่เป็น everyday vibe ที่แบบสามารถแบบฟังได้แบบวันนี้เดินไปทำงานฟัง BTS แบบเออมันเพลินอะฟังแล้วมันแบบสดใสอะไรเงี้ย
น้ำหนัก 20 กรัม
เออ feel นั้นเป็นปุยนุ่น
ประมาณนี้
อืม
คือเหมือนเมื่อวานอะนั่งฟังกับพี่นายเนาะก็เงียบกันไปสักพักจะบอกก่อนว่ามวลโดยรวมอะรู้สึกชอบเพลงนี้นะชอบเลยตอนที่ทุกคนบอกว่าอ่ะกลับไปเรื่อง
อืม
NewJeans อีกคือนี่ฟังนี้ก็พูดตรงๆว่ามันดูเป็นน้องสาว NewJeans ได้แต่ว่าด้วยความที่มองว่าเป็นน้องสาว NewJeans ได้อะเรามองว่าเพลงเด็กผู้หญิงช่วงนี้เขาทำประมาณนี้อยู่แล้วดนตรีไม่ได้หนักมากดนตรีแบบไม่ได้เหมือนแบบเพลง gen 2หรือว่าช่วง gen 3ที่แบบ
อืม
dynamic มันจ๋าๆเพลงส่วนใหญ่จะมีความแบบที่เราเคยบอกอะ
อืม
lo-fi สูงแบบว่ามันจะมีความแบบประมาณนั้นอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบ
อืม
NewJeans LE SSERAFIM หรือว่าวงน้องเองอะที่รู้สึกว่าเพลงส่วนใหญ่จะเป็นเพลงประมาณนั้นเน้นฟังง่ายชื่อเพลง Magnetic ใช่ไหมฉันรู้สึกแบบนั้นจริงๆ
อืม
มันดูเหมือนเรากำลังแบบเป็นแม่เหล็กดูดแบบหลวมๆอะ
อืม
เวลาฟังเพลงอ่ะเรามีความรู้สึกว่าเราจะคิดถึง emoticon คิดถึงอะไรอย่างนั้นตลอดเวลาเลยแบบเราฟังแล้วเราเหมือนเด็กที่อยู่ในเตียงแล้วดูอีดาวที่มันหมุนๆอยู่อะอะไรแบบนั้น
อืม อ่า
เรามีความรู้สึกว่าเราดูแล้วมันเป็นอย่างนั้นใช่ปะแต่ว่าในภาวะที่มันมีความเป็นเด็กอะมันก็มีความเป็นเด็กสาวที่แบบกำลังจะโตเหมือนกันนะมันไม่ใช่แบบเด็กแบบอ้อแอขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่
อืม
แอะ
ในขณะเดียวกันอะพูดตรงๆนะความอ้อแอแบบเด็กอะมันมีเว้ยไม่ใช่
อ่ะ
อืม
มันไม่มีในเพลงเนี้ยถามว่าแบบมันเป็นอะไรที่ใหม่ขนาดนั้นไหมคือเรารู้สึกว่ามวลดนตรีอะหรือว่าโดยรวมอะมันไม่ได้ใหม่แต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เขามาประกอบสร้างเป็นโดยรวมอะมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบไม่ได้เห็นซ้ำบ่อยเท่าไหร่อะไรเงี้ยอีกมุมนึงเรามองเหมือนเป็นการแบบเป็นแอบเป็นเพลงกล่อมได้แต่เป็นเพลงกล่อมที่ไม่ได้อ่อมอะ
อืม อืม อืม
มันมีความแบบละระบายเหมือนกันในเพลงนี้เรารู้สึก
ต้องบอกก่อนว่า positive มากกับเพลงนี้มากๆเป็นแบบเราฟังหลายรอบอะ
มากมาก เราซื้อเนาะ
แบบกดให้มันเล่นซ้ำอะนี่รู้สึกว่าเห็นต่างกับหลายๆคนที่บอกว่าเขามีภาพทับซ้อนกับ NewJeans อาจจะมีในบางมวลแต่เราอะไม่ค่อยเห็นเพราะเรารู้สึกว่าอย่างที่วอยบอกว่าเพลง NewJeans อะมันจะดูเน้นเป็นแบบฟัง everyday อะแต่เรารู้สึกว่าเพลงเนี้ยไม่ค่อยเหมือน NewJeans อาจจะเหมือนแค่เพลงหนึ่งคือเพลงไอเนี้ยเพลง NewJeans อะ Powerpuff Girl
เพลง Powerpuff Girl
โม
เรารู้สึกว่าเหมือนแค่เพลงนั้นเพลงเดียวแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าภาพมันทับซ้อนขนาดนั้น
คือจะบอกว่าถ้ามองว่า NewJeans คือ18 19อันนี้คือประมาณ 15 16
ใช่คือ
เด็กลงไปอีก
นี่มองว่าสำหรับนี่ที่บอกอ่ะนี่ไม่ได้บอกว่ามันทับซ้อนกันโดยนั่นแต่แค่เรารู้สึกว่ามันเป็น era ของเพลงประมาณนี้อ่ะแบบมันเป็นยุคที่
อืมอืมอืมใช่
ยุคนี้
เพลงผู้หญิงมันเป็นประมาณนี้แล้วมันไม่ใช่แค่เพลงผู้หญิงด้วยเพลงผู้ชายก็ drop ลงมาเยอะเหมือนกันมันจะมีความเป็นเด็กหนุ่มข้างบ้านเด็กสาวข้างบ้านมากขึ้นเรารู้สึกว่ามันเป็นมวลแบบนี้ซึ่งมันขึ้นอยู่กับวงแล้วก็ค่ายแล้วแหละว่าจะเอาเนี่ยเขาเรียกไงคออันเนี้ยไปทำยังไงอะไรเงี้ยเรา
อืม ต่อยอดยังไง
อืม
รู้สึกว่าแบบช่องหลักมันเป็นอย่างนี้อยู่
แล้วก็อีกอย่างรู้สึกว่าดนตรีอ่ะมีความเหมือนแบบว่าเวลาเราเล่นเกมยุคก่อนๆที่มันเป็นแบบ
ม
มันมีเสียงเครื่อง arcade อะไรอย่างงี้ใช่
เป็นเกม
ใช
ไหมคะ
พิกเซลเป็นอะไรอย่างเงี้ยเออมันดูเป็นแบบมีมวลของความเป็นการ์ตูนเรารู้สึกว่าวงนี้น่าจะตีตลาดญี่ปุ่น
่
ใช่
อืม
คือนี่แอบคิดเลยขออนุญาตแทรกนะคะ ในแง่ที่ว่า line up มีญี่ปุ่นตั้งสองคนแล้วก็ในวงเกาหลีที่มีห้าคนผู้หญิงญี่ปุ่นสองเนี่ย
อืม
รู้สึกว่ามีความแบบดูมุ่งเน้นไปทางญี่ปุ่นแล้ว
โอ้
อืม
ก็บวกกับแนวเพลงบวกกับด้วย look ด้วยอะไรเงี้ย
เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
ดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่คือแบบถ้าบอกเป็นเพลงญี่ปุ่นวงญี่ปุ่นเลย
มัน
ก็เชื่อเลยอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
มาดูเป็นแบบ K-pop x J-pop อยู่เนาะพอเวลาดูแบบ
อ่า เพราะว่าตอนที่
มันมีโมเมนต์
นี่ดูลุคใน MV อ่ะไอชุดสีขาวชุดสีฟ้าอะไรเงี้ยที่มันแบบมีความเป็นโลลิต้าละอะไรเงี้ยเรารู้สึกนึกถึงวง April ตอนเดบิวต์ของ
เธอเคยบอกอยู่
DSP อ่ะ
อ่า
เออช่วงนั้นที่แบบว่าใส่ชุดเป็นกระโปรงเป็นเด็กผู้หญิงแบบพลิ้วๆอะไรเงี้ยมีโบมีดอกไม้อะอืม
อืม
เออรู้สึกว่า visual แบบทำให้เป็น vibe ญี่ปุ่นได้
อืม
ค่อนข้างสูงมากเพราะว่าอย่างที่แมนบอกอ่ะมันคนหนึ่งอ่ะที่แบบเป็นญี่ปุ่นมาก
อืม อิโรฮะ
อิโรฮะกับ
เออก็คือ
โมกะกับ
โมกะ
โมกะ
อิโรฮะ
ใช่คือตะโกนเลยแบบญี่ปุ่น
อืม
เห็นหน้าแล้วรู้เลยว่าญี่ปุ่น
อะไรเงี้ย เออแล้วก็รู้สึกว่ามีคนหนึ่งอ่ะเหมือนจูเลนะสูงสูง
ใช่
ยูนา
ชอบ เห็นแล้วชอบ
ใช่
อ๋อ
เลย
คนที่หน้าเหมือนดาราที่นี่บอกว่า
ยูนายูนาอืมยูนา
ชื่ออะไรนะ
อยู่นะ
ยูนาคนนั้นเป็นคนเกาหลี
ยูนา เป็นคนเกาหลีเหรอเออแต่ว่าชอบคนนี้
อืมเป็นคนเกาหลี
แต่หน้าน้องแบบมีมวลญี่ปุ่นเนาะ
เออ
อืม
เป็น recap ฟังมาแล้วหลายรอบแล้วก็ดูมาตั้งแต่เมดเล่แล้วน้องแล้วก็แบบคือแบบตั้งแต่ฟังแค่เมดเล่ก็ touch เลยรู้สึกว่าเพลงมันแบบมัน magnet เราจริงๆรู้สึกว่าการที่แบบว่าเราฟังเมดเล่แล้วเรา
อืมอืมอืม
hook ได้เลยอ่ะ มันเป็นอะไรที่สำคัญเหมือนกันเพราะว่าคือบางคนอ่ะฟังเมดเล่แล้วก็ impression ไม่ได้ก็อาจจะไม่ได้ฟังเพลงเต็มต่อซึ่งนี่ก็รู้สึกว่าการที่เขาตัดเพลงนี้มาแล้วก็ทำเป็นเมดเล่อ่ะมันเป็น magnetic จริงๆแล้วก็พอยิ่งฟัง
อืม
MV อ่ะมันก็ยิ่งลิงก์กับเพลงอาจจะไม่ได้ดูเนื้อเพลงนะว่าสื่อถึงอะไรแต่ว่าคือเพลงมันใช่เพลงมันแบบมันดูเราอะนี่คิดว่าบางทีเราอาจจะแบบคิดถึงแนวเพลงอันนี้ที่โดยที่เราไม่รู้ตัว
อืม
แล้วพอฟังมันเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยความสดใสตัวเรามันก็กลับขึ้นมาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าทุกคนต้องได้
อืม
energy สดใสแล้วก็ที่พี่ขิงพูดว่าฟังแล้วนึกถึง emoticon อะไรเงี้ยจริงๆนี่อยากจะพิมพ์รูปยูนิคอร์น5ตัวอยากจะพิมพ์แล้วก็พิมพ์ด้วยเนี่ยแชร์ลงมาใน
แล้วพิมพ์เราด้วยนะ
IG Story แล้วก็มันต้องใส่ยูนิคอร์นอ่ะซึ่งใน
ยูนิคอร์น
อืม
MV ก็น้องเหมือนกับว่ามันจะตามหายูนิคอร์นด้วยเนาะ
อืม
มันกับเหมือนกับว่าเห็นมีสัญญาณยูนิคอร์นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
สักอย่าง MV ไม่รู้ว่า storytelling เป็นยังไงแต่ว่ามันน้องแบบก็เป็นกลุ่มเด็กสาวแล้วก็มันตามหาอะไรบางอย่าง
อืม
อ่ะมาพูดถึงงาน MV ต่อแล้วกันงาน MV ก็รู้สึกว่า production อ่ะดีอยู่แล้วล่ะตาม standard ของเกาหลีอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าไม่ได้แบบว่าใหญ่มากคือด้วยความที่เพลงอ่ะมันก็มีความแบบ
สบายสบาย
อืม
อืม
สบายๆก็ไม่รู้ว่า MV จะต้องใหญ่ขนาดไหนรู้สึกว่า MV อ่ะเท่าเนี้ยสดใสไปกับเพลงแล้วมันดูเป็นแบบ everyday จริงๆกับเพื่อนเล่นแบบว่าเป็นเด็กเด็กกลุ่มสาวเล่นกันแล้วก็แบบว่า
พอแล้วอืม อืม
นอนหลับฝันตามหาของเล่นตามหายูนิคอร์นตามหาอย่างเงี้ยมันกับเป็น dream เป็นแบบ magic moment ในวัยเด็กของเราอะไรเงี้ย
เอาจริงคอนเซ็ปต์ค่อนข้างชัดอยู่นะค่อนข้างต่างจาก NewJeans เลยอ่ะ
ชัดเลย เหมือนนะถ้าขอย้อนไปที่NewJeans NewJeans จะมีความแบบว่ามีความแบบกลิ่นอายแบบผสมฮิปฮอปมาหน่อยปะแล้วก็มีเรื่องของ
อืม
footwork ที่ดูแบบว่า footwork ที่ดูแบบ masculine ด้วยอ่ะของ NewJeans อ่ะ
อืม
อืม
หลายๆเพลงจะมีความแบบว่าผู้ชายก็เต้นได้ผู้หญิงก็เต้นได้แต่ว่าอันเนี้ยคือแบบ
อืม
it's for the girl อ่ะวง
ใช่ใช่แบบ
เออ
เนี้ยคือ it's for the girl
จริง จริง
โทนสีภาพดีมากดูแล้วเห็นแบบเด็กนอนกลางวันอะ
เออเออเออจริงจริง
ใช่นี่จะพูดอยู่ มันคือแบบโรงเรียนอ่ะมันมีความแบบ
เออ เออโรงเรียน
มันคือแบบ
แล้ว
นอนกลางวันอย่างเงี้ย
มันมีความเล่นสนุกมีความแบบกลิ้ง กลิ้งแบบกลิ้งบนพื้น่อะไรอย่าง
ใช
ใช่แล้วก็ชุดสีฟ้าคือชุดสีแรกๆคือชุดนอนเลยป่ะ
เงี้ยเออ อืม
ใช่คือ
คือชอบแบบน่ารักมาก
มันจะมีชุดของน้องโมกะที่เป็นระบายบริเวณหัวไหล่แล้วก็ชุดพองๆแล้วก็
อืม
ใส่เครื่องใส่เหมือน headband พองๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็ดูเป็นเด็กจริงๆตอนแรกอ่ะ
อืม
ใช่
เห็นว่าชุดสวยแต่ไม่ได้สังเกตจนบีบมา mention ว่ามันมีความ element ของความเด็กอะไรเงี้ย
บอกเลยว่าเป็นออแอที่จิโต
อืม
อ๋อแอที่โคตรเลิศอ่ะแบบ
จิโต ที่แบบ ออแอในร่างผู้ใหญ่
ออเอ
เออ
อืม
มีความแบบดูไปแล้วก็อยากกินนมผงไปด้วยอ่ะอยากแบบอยากกินเอนฟาโกแล้วดูไปด้วยอะไรแบบนี้
จะบอกว่าเราชอบเทคนิคการถ่าย MV มุมกล้องหรือว่าการตัดภาพอะไรเงี้ยมันดูเป็น MV ยุคเมื่อก่อน
อืม
มันทำให้มวล MV อ่ะมันเป็น
อืม
nostalgic สำหรับเราก็เลยแบบว่าย้อนวัยแบบ nostalgia ไปถึงแบบยุคแบบอ่ะสมัยเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็นี่รู้สึกว่า story หรือ vibe ของ MV อ่ะทำให้เรานึกถึง plot twist
ของน้องทัวสเหรอ
เออสุอารู้สึกว่าโรงเรียนเดียวกันปะเนี่ยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าถึงความสดใสความเป็นวัยแบบประมาณเนี้ย
อืมอืม
เออก็เลยรู้สึกว่ามันดูอิ่มเอมอ่ะเหมือนได้ดูแบบ
อืม
อื ม
MV Plot Twist
อ่าจริงช่วง
ใช่ feel นั้น
Gen 5ที่ผ่านมาจะเห็นว่าเขามีความแบบว่า tone down เรื่องคอนเซปต์แล้วก็จะมีความแบบ
อืม
down to earth ขึ้น มีความแบบว่า daily life ขึ้นมีความแบบว่าชีวิตเด็กนักเรียนชีวิตเด็กหนุ่ม
อะไรที่ดู simple ขึ้นเยอะ
ชีวิตเด็กข้างบ้านอะไรเงี้ย
แบบ
ชอบ generation นี้จัง เพราะว่าคือรู้สึกว่าเราในวัย 20 กลางๆค่อนเกือบปลายเนี่ยนะครับเราก็อาจจะแบบมี feeling คิดถึงแบบว่าช่วงวัยเด็กบ้างอะไรเงี้ยแล้วแบบพอเพลงนี้มามันแบบมันทำให้รู้สึกว่าความสดใสมันกลับมา
ว่าเป็นวัยเด็ก
พูดถึงเรื่อง NewJeans คือรู้สึกว่า NewJeans ทุกครั้งที่เราฟังอ่ะจะให้ feeling ของคำว่า nostalgia มาด้วย แต่ว่าวงเนี้ยไม่ได้ให้แบบนั้น
อืม
รู้สึกวงเนี้ยคือมันดูมีความแบบว่า high school มีความเด็กๆจริง แต่ว่ามันแบบนึกถึงแต่เรื่องสดใสออกมาไม่ได้มี
อืม
feeling แบบว่ากระอักกระอ่วนในใจแบบ nostalgia แบบ feel แบบเพลง NewJeans เหมือนเพลง Ditto หรือว่าเพลงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นซึ่งส่วนตัวนี้ชอบอยากให้ทุกคนติดตาม
อืม
ILLIT นะน้องเพิ่งเดบิวต์
เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นมวลที่เขาทำให้เป็นเรื่องเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเพลงดนตรีที่เราฟังแล้วอาจจะนึกถึงไอ้ตัว pixel emoticon อะไรอย่างเงี้ยเอออะไรแบบนั้น แล้วก็รวมถึงท่าเต้นแล้วก็
พี่เอาขึ้น
facial expression ที่เราพูดกับขิงเมื่อวานเนี้ยว่าแบบว่าเออมันดูเป็นการเต้นแบบการ์ตูน เป็นการเต้นแบบตัวอนิเมะอ่ะเออใช่ปะ
โอ้ย
เรารู้สึกว่าแบบมันทำให้ทุกอย่างอ่ะเป็นเรื่องเดียวกันได้ดีมากเลยอะเพราะว่าแบบยิ่งอย่างน้องโมกะเงี้ยเขาเวลาเขาแสดงสีหน้า เรานึกถึงวงบิลลี่อ่ะที่เขาจะ
น้องซูกิ
มีแบบ facial expression ที่มันแบบดูไม่ใช่มนุษย์อ่ะ
ท่าทางการแสดงสีหน้าคือแบบมันเป็น
ขออนิเมะการ์ตูนอะไรได้
อืมอืม
beauty ที่ไม่ใช่แบบ
เออ
human beauty อ่ะเธอเข้าใจปะ
อืม
อือหือ
คิดออกไหมมันจะมีคว
เหมือนแบบ
เป็นมีความ
ามล้นอะไรบาง
NPC
เออมีความ NPC อะไรแบบนั้นน่ะ
อย่างใช่มันจะล้นอะไรบางอย่าง
อ่า
แล้วพอแมนพูดถึงว่าช่องของเพลงเขามันจะเป็นอนิเมะอะไร something อะเราก็เลยเออเขาน่าจะ
พี่ลูกปอ
ใช่
วางมาแล้วว่า
พูดใช่
อันนี้นี่ก็คุยกับพี่เนยเมื่อวานว่าแบบถ้าเต้นกับหน้าเขาดูแบบว่า more than human อยู่อ่ะ
คือมันแบบมีความแบบ
อืม
exaggerate เกินที่มนุษย์ทำนิด
ใช
อืม่อืม
นึง
ทั้งที่แบบฉากส่วนใหญ่มันก็เป็นฉากปกติอะไรเงี้ยแต่ตัวคน pop up
ซึ่งลิงก์แบบ คอนเซปต์นะ
ฉันดูแล้วฉันเหมือนฉันอ่านหนังสือ pop up อะ
pop up ที่แบบว่าเกมแต่งตัวของแบบเด็กผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
เออที่แบบเปิดบ้านบ้านขึ้นมาอะไรเงี้ยเออ
โอ้เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเอาแบบ element ของความเป็นผู้หญิง
เราจะนึกถึงอะไรก็ตามที่เป็นของเล่นเป็นนู่นเป็นนี่อะไรเงี้ยที่แบบว่าเออมันสื่อถึงความเป็นวัยเด็กที่เป็น
อืม
especially girl stuff อะไรเงี้ยเออ MV ที่นี่เห็นนะช่วงต้นนะเราจะเห็นว่าน้องเป็นมวลแบบเด็กทั่วไปเนาะแ
อือหือ อือหือ
อืม
ต่พอช่วงตอนท้ายๆที่มันเริ่มแต่งตัว get dress แล้วก็ไปปาร์ตี้อ่ะเหมือนน้องมีพลังอะไรขึ้นมาบางอย่าง
อืม อืมอืม
อ่า
ต่อยกำแพงแตกบ้างล่ะอะไรบ้างล่ะตอนที่เต้นแล้วเหมือนกับว่าเป็นแค่เงาอ่ะ
อ่า
อ่าฮะ
เออภาวะนั้นคือแค่ถ่ายแค่นั้นนะแต่รู้สึกว่าเหมือนชีมี
มันให้ feel เหมือนแบบการ์ตูนญี่ปุ่นจะแปลง
สาวน้อยพลัง
ใช่
ร่างอ่ะ
วิเศษใช
เหมือนชี
่
เป็น silhouette ดำๆออร่าเหรอ
มี ออร่าบางอย่างเออ
อืมอืม
อ่าฮะ
แบบขึ้นมาให้เห็นว่าอ่ะคือช่วงนี้แบบมันไม่ใช่แบบช่วงแรกเท่าที่เราเห็นแล้วอะไรเงี้ยเออรู้สึก
อืมอืม ลิงก์ไปกับชื่อบั้มเนาะ Super Real Me
ใน teaser พวกน้องนั่งกันอยู่ในห้องเรียนนี่แหละ แล้วก็พวกน้องอะเหมือนมีพลังจริงๆ 5 คน
อืม
เหมือนกับว่าเขาบอกน้องวันทีมีพลังเรื่องแบบ super intelligence แล้วก็เหมือนกับว่าโมกะอยู่ในห้องน้ำแล้วก็แบบว่า duplicate ตัวเองได้มีพลังอะไรเงี้ยได้ น้องยูนาที่ตัวสูงๆมีพลังเกี่ยวว่าหยุดเวลาหรือว่ามีพลังเกี่ยวกับพละกำลังอะไรเงี้ยซึ่งทุกคนอะดูมีพลังดูแบบสาวน้อยเวทมนต์น่ะ
อืม อืม
เพราะว่าใน
จริงๆใน teaser เป็นอย่างนั้นเลย
MV จะมีจังหวะที่แบบเหมือนน้องกั้นหายใจอะแล้วทุกอย่างมันหยุดใช่ป่ะ
ใช่แล้วก็ของรอบตัวน้องอ่ะลอยขึ้นมาแล้วก็
เออ
stop ไป
อืม
แล้วก็เข้าหูอะไรเงี้ยอ่ะน้องไอริสเดบิวต์แล้วกับอัลบั้ม
ซูเปอร์เรียมี
Super Real Me
เพลง title ชื่อว่า
Magnetic
Magnetic
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดู
เออผิดคน
reaction หวานวันนี้นะคะ ก็ถ้ามีใครที่รู้จักน้องไอริสมาก่อนหรือว่าติดตาม R U Next หรือว่าเพิ่งมาได้ดูตอนอัลบั้มนี้เลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้แล้วก็คอมเมนต์ได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่า MV มี storytelling อะไรอีกที่เรายังไม่ทราบหรือว่าเอ้ยน้องมีเวทมนต์ยังไง แล้วก็วงน้องเนี่ยมี
อืม
inspiration ยังไง แล้วก็แบบว่ามีเรื่องเบื้องหลังอะไรเนี่ยมาแชร์กันได้เพราะว่าบางทีอาจจะแบบอะไรอย่างนี้
ถูกต้อง แล้วก็ข้อมูลอะไรผิดพลาดก็แก้ได้เลยข้างล่าง
แก้ได้เลยนะคะ ยินดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนฝาก stream ILLIT กับ Magnetic ด้วยค่ะ เย้ bye